สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหน่วยล่างนะครับผมนะแนวทางดับหน่วยล่างก็จะใช้เลขหลักร้อยนะครับ10บนหน่วยบน1นะครับคงที่ หลักร้อย10บนหน่วยบน1คงที่นะครับใช้หลักร้อย10บนหน่วยบน1คงที่นะครับ16สิงหา66สถิติตั้งต้นนะครับ4 5เป็น9 9บวก1เป็น10 10บวก3เป็น13 3ดับมาที่7นะครับ3ดับอยู่นะครับผม1กันยา8ดับมาที่1 8ดับอยู่นะครับ16กันยา0ดับมาที่6 0ดับอยู่1ตุลา2ดับมาที่6 2ดับอยู่16ตุลา5ดับมาที่4 5ดับอยู่นะครับผม1พฤศจิ5ดับมาที่3 5ดับอยู่นะครับ16พฤศจินะครับ6ดับมาที่4 6ดับอยู่1ธันวา9ดับมาที่1นะครับ9ดับอยู่แล้วก็16ธันวา7ดับมาที่5 7ดับอยู่30ธันวา0ดับมาที่9 0ดับอยู่17มกรานะครับผมนะ4ดับมาที่1 4ดับอยู่นะครับ1กุมภาครับ6ดับมาที่9 6ดับอยู่16กุมภา0ดับมาที่3 0ดับอยู่1มีนานะครับ8ดับมาที่9 8ดับอยู่แล้วก็16มีนา0ดับมาที่8 0ดับอยู่7 1เมษายนนะครับ5ดับมาที่0 5ดับอยู่แล้วก็16เมษายน4ดับมาที่9 4ดับอยู่2พฤษภานะครับก็จะเป็นเลข3ดับ นะครับ3ดับมาที่7 3ดับอยู่แล้วก็16พฤษภา9ดับมาที่0 9ดับอยู่1มิถุนายนนะครับ6ดับมาที่2 6ดับอยู่แล้วก็16มิถุนา8ดับมาที่1 8ดับอยู่แล้วก็1กรกฎาคม0ดับนะครับตรงนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ